ว้าว เจอฟีเจอร์ใหม่ใน iOS26 นะครับคำอธิบายของเขาคือ
ต้องการให้ส่วนติดต่อ interface กับผู้ใช้ต้องใช้การทำงานแบบแตะหนึ่งครั้งแทนการเลื่อน
โอ้โห เพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver ซึ่งเป็นคนตาบอดนะครับ ประสบปัญหากันไหม เจอแอปที่เวลาเราจะต้องยืนยันอะไร ยอมรับอะไรแล้วเขาบอกว่าต้องเลื่อนเพื่อยืนยันอย่างเงี้ย บางครั้งบางคนก็บอกว่า 1 นิ้วแตะ2ครั้งค้างไว้แล้วลากจากซ้ายมาขวา แต่หลายคนทำไม่ได้ ฟีเจอร์นี้ครับผม
ต้องการการทำงานแบบแตะหนึ่งครั้งปุ่มสวิตช์ปิด
อยู่ในไหนครับผม
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เนี่ยต้องการการทำงานแบบแตะ 1 ครั้งแทนการเลื่อนครับผม อยู่ในการตั้งค่าของ iPhone นะครับ แล้วก็เข้ามาในส่วนของ
การช่วยการเข้าถึงปุ่มย้อนกลับ
การช่วยการเข้าถึงครับ นี่ผมเข้ามาแล้ว แล้วก็พอเข้ามาปัดมาหาเมนู
สัมผัสหัวข้อ
สัมผัสนะครับ แล้วเข้ามาในสัมผัส พอเข้ามาแล้วมาที่ด้านล่างสุดเลยครับ จะมีเมนูนี้
ต้องการการทำงานแบบแตะหนึ่งครั้งปุ่มสวิตช์ปิด
ต้องการการทำงานแบบแตะ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่าง
1 ครั้งนะครับผมเขาปิดอยู่ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งให้
เปิด
เปิดนะครับ แล้วก็คำอธิบายคือแบบนี้
ต้องการให้ส่วนติดต่อ interface กับผู้ใช้ต้องใช้การทำงานแบบแตะหนึ่งครั้งแทนการเลื่อน
แต่ผมอ่ะไม่มีแอปพลิเคชันที่เอาไว้ทดสอบเลยว่าแอปนั้นต้องยืนยันด้วยการเลื่อนไม่มีเลย ต้องฝากให้เพื่อนๆ ที่มีแอปเหล่านั้นช่วยทดสอบว่าทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอด และคนสายตาเลือนลางที่ใช้งาน Voice Over บน iOS26 นะครับ เอ๊ะ ฟีเจอร์นี้มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันนอแต่บริการหมอคอมก็นำมาเสิร์ฟความรู้ที่ผมเจอมา มันเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจจริงๆนะ